สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับ Line Rangers ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Line Rangers นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันค่อนข้างเยอะนะคลิปนี้อ่ะมาอันดับแรกก่อนทุกคนน่าจะได้กันแหละนะครับก็จะเป็นของรางวัล stage วิ่งนะฮะโอ้โหอันดับตก ผมลืมดูนะเสียดายอยู่เหมือนกัน ก็ได้อันดับ 3,000 นะครับ 3,000 อันดับตกนะครับตอนแรกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าผมไปชะล่าใจไง <laughs> ไม่ได้เล่นต่อนะครับก็เลยเรียบร้อยเลยนะฮะก็ได้อันดับที่ 3,000 นะถ้าเล่นไปอีกมันก็ได้ของอีกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะก็ได้คัมภีร์กับอันนี้นะได้เหรียญคัมภีร์ตัว15ใบแล้วก็กบ2ตัวจริงๆแล้วมันน่าจะได้กบอีกตัวหนึ่งแต่ผมแบบชะล่าใจไปหน่อยนึกว่ามันได้แล้วก็เลยรีบเล่นนะอ่ะ ไปนะครับก็ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องอัปเดตนะฮะอัปเดตเมื่อวานนะครับพูดเรื่องอัปเดตเมื่อวานก็อัปเดตเมื่อวานเนี่ยไม่มีอะไรเข้ามามากนะครับอันดับแรกคือแพ็กเกจนะฮะจะเป็นแพ็กเกจบาว NFT นะ นี่นะจะเป็น Ranger Token นะครับที่มาเมื่อ วานนะหลังจากอัปเดตนะครับซึ่งผมเข้าไม่ทันก็หมดแหละนะครับก็คือมาแป๊บเดียวหมดเลยนะครับหมดเลยมาแป๊บเดียวแบบหมดเลยนะครับ แบบหมดจริงนะฮะหมดจริงแบบผมยังไม่ทันเข้าเกมเลยแบบเขาซื้อกันไปหมดแล้วนะฮะซื้อกันไปหมดแล้วใน ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนี่เลยที่อยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับสังเกตนะมันจะเป็นบล็อกนะ ก็คือเป็นกล่องให้เราเปิดทุก12ชั่วโมงลุ้นบาว โทเค็นนะบาวโทเค็น NFT เนาะ มีผู้โชคดีได้ไป3คนแล้วตอนนี้เหลืออีก497ตัวนะมีผู้โชคดีได้ไปแล้วนะไม่รู้ว่าใครได้ไปเหมือนกันนะฮะก็เปิดทุก12ชั่วโมงเนาะตอน1ครั้งนะครับส่วนเรื่องการเปิดเนี่ยผมมองว่าน่าจะเปิดได้แต่ ID ละ12ชั่วโมงเนาะ ถ้า ID ไหนที่แบบใครที่มีหลาย ID อ่ะลองเข้าดูว่ามันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าคือผมลองแล้วเมื่อวานเนี่ยคือคนที่แบบมี ID เดียวใช่ปะเอ้ยมีหลาย ID อ่ะแต่เวลาเปิดมันเปิดได้แค่เครื่องเดียวก็คือมันเป็นหมายเลขเครื่องอ่ะหมายเลข user เครื่องประมาณนั้นแหละนะฮะที่ผมทดสอบนะแต่ไม่รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะน่าจะได้1เครื่องต่อ1ครั้งประมาณนั้นดีกว่าทุก12ชั่วโมงต่อ1เครื่องเนาะต่อให้เราจะเอา ID ไหนโยกมาก็เปิดไม่ได้เนาะเพราะมันเป็น IP เครื่องนะอ่ะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับแสงมืดเกี่ยวกับแสงมืดนะครับก็คือแสงมืดจะเข้ามานะครับผมตอนแรกผมนึกว่าอัปเดตครั้งเนี้ยมันจะมีอะไรมามากกว่านี้นะด้วยความที่เมื่อวานผมนี่จดใจรอแบบเฮ้ย อัปเดตมามันจะมีอะไรให้ทำมากขึ้นไหมสุดท้ายก็มีแค่บาว NFT กับกล่องไอ้ตรงเนี้ยมา2อย่างนะ2อย่างนะครับก็ อาจจะต้องรอพวก อาจจะต้องรอพวก กิจกรรมแสงโคตรแสงโคตรมืดกลับมาอีกนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูรูปกันนะเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู อ่ะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมโคตรแสงนะครับซึ่งระยะเวลาเราเห็นไหมครับว่ามัน14 14เนี่ย14ถึงวันที่21อ่ะเราดูนะนี่นะครับรวมดาวเด่นฉลองปีใหม่นะเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุแสงนะเห็นไหมอันนี้เป็นกิจกรรมโคตรแสงโคตรมืดที่มาช่วงปีใหม่นะ ก็นี่เลยจะเป็นวันที่14มกราคม10โมงถึง21มกราคม9โมง59นะฮะก็ วันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นวันที่11เป็นวันที่11วันที่11ซึ่งถ้าเราคาดเดาเนี่ยมันอาจจะมาวันที่14เหมือนกันไหมวันที่14เนี่ยผมไปค้นดูในปฏิทินแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ผมได้ทำการค้นปฏิทินแล้วนะเมื่อวันที่14มคเนี่ยนะ14มค14มคปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นวันศุกร์14มคปี65เนี่ยมันเป็นวันศุกร์นะซึ่งถ้านับศุกร์นี้นะครับศุกร์นี้ก็จะเป็นวันที่13นะถ้าเป็นศุกร์นี้นะศุกร์ของแบบ ศุกร์ของเดือนเนี่ยที่มันเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยถ้ามาในวันเดียวกันคิดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์หรือไม่ก็เป็นวันเสาร์เพราะวันเสาร์ปี66เนี่ยมันเป็นวันที่14ใช่ป่ะแต่14ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นวันศุกร์เนาะแต่ปีนี้14มันเป็นวันเสาร์ซึ่งผมมองว่าอาจจะมาวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์ถ้าเขาเอาเทียบวันที่มันตรงกันอะปีที่แล้วเนี่ยมันวันศุกร์เนาะกิจกรรมเนี่ยมาวันศุกร์ มาวันศุกร์จบ21มาตอนวันศุกร์น่าจะเป็น4ตอนวันศุกร์10 โมงเช้านะฮะ10 โมงเช้า14นะครับซึ่ง ถ้าปี66เนี่ย14มันตรงกับวันเสาร์ถ้ามาซ้ำวันที่14ก็คือวันเสาร์แหละจะน่าจะมาเวลา10 โมงแล้วก็หมดกิจกรรมก็21เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะถ้ามา14นะ ผมมองว่าอาจจะมา14หรือเปล่า แต่ถ้ามาเร็วกว่านั้นก็ต้องเป็น13แต่ถ้าผมมองนะว่าถ้าเป็น13มา13มกราคมแล้วจบ20อย่างเงี้ยผมจะมองว่ามันเลขไม่สวยอ่ะผมคิดว่าเกมเขาน่าจะคงไว้แบบเดิมก็คือวันที่14ถึง21มกราคมและต่อจาก21มกราคมก็จะเป็นมืด นี่เห็นไหม21นะครับแล้วก็ถึงก่อนซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่28นี่เห็นไหม ผมคิดว่าส่วนตัวแล้วนะครับโคตรแสงเนี่ยน่าจะมาวันที่14นะในมุมผมนะมันน่าจะคงเวลาให้มันเหมือนกับตรงเนี้ยมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะคงเวลาให้มันเหมือนกับการอัปเดตทุกครั้งอะไรอัปเดตครั้งที่แล้วอะเนาะเพราะว่าอัปเดตปีที่แล้วเขาก็คงเวลาไว้สมมติว่าถ้ามาก่อน14เนี่ยมา12มาพรุ่งนี้มา13อย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นการสมมติมาพรุ่งนี้12 7วันมันก็ต้องเลื่อนไปอีกอาจจะเลื่อนจบ ถ้าตรงนี้เป็น12มันก็จะจบประมาณ18เนาะ18อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจบประมาณ18 19เงี้ยมันอาจจะเลขไม่สวยผมมองว่า น่าจะมา 14 มกราคมนี้ถึง 21 ก็คือเราเอาตามตารางตรงนี้เลยนะนี่นะหรือไม่แน่มันอาจจะมาไวกว่านี้แต่ผมว่าน่าจะเป็นเวลาประมาณนี้มันสวยแล้วนะ 14 จบ 21 14 จบ 21 นะฮะแล้วก็ 21 จบ 28 นะมันน่าจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือโคตรมืดอันนี้คือโคตรแสงนะครับ ประมาณนี้นะผมคาดว่าน่าจะมาวันที่ 14 เดือนนี้นะครับคือวันเสาร์ซึ่งเป็นวัน relic นะครับ relic พอดีแต่มัน relic ตอนดึกแต่มันมาตอน 10 โมงเช้านะ10 โมงเช้าก็รอลุ้นกันนะครับส่วนโคตรแสงเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าบาวล็อกนะฮะกับตัวอาดูบิทบาวล็อกกับอาดูบิทเนี่ยมันจะเข้ามาด้วยไหมแต่ในมุมผมว่ามันน่าจะมาถ้าเราเทียบกันในอันนี้ตู้แสงนะมีตัว หนอนแสงใช่ไหมโคนี่กระต่ายอะไรเนี่ยใช่ไหม นี่อันนี้บอส CEO เนี่ยนะฮะบาวมายากลเอม่านะฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเจสสิก้าแสงที่หลายคนอยากได้กันโคนี่บินอันนี้มีโคนี่บินด้วยเหรอ อันนี้โคนี่บินแสงนะใช่ไหมใช่ปะโคนี่เจสแสงนะฮะนี่แล้วก็มีมูลหมอดูนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าแบบ ผมรู้ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาไหมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าจะมานะฮะน่าจะมา ในความคิดเห็นผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาสำหรับตัวบาวล็อกกับอาดูบินน่าจะมาอีกรอบหนึ่งให้เราหากันในตู้โคตรแสงนะบาวล็อกก็แสงอาดูบินก็แสงเนาะส่วนมืดนะ มืดก็นี่มูนเยลลี่แจ่มโคนี่ก็ใช้ได้โคนี่นะฮะโคนี่มีเจมมืดนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะฮะอันนี้ผมขอพักไว้ก่อนนะน่าจะมาวันที่14นะโคตรแสงนะครับโคตรแสงน่าจะมาก่อนน่าจะทำแบบเดิมอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกแล้วเหมือน Line Rangers เขาจะวางแผนไว้แบบเดิมอ่ะคือเคยทำไว้แบบไหนก็จะให้เวลามาเป็นประมาณนั้น เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากถ้ามันไม่กระชั้นชิดจริงๆนะในมุมผมที่ผมคิดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยที่มันยังน่าใช้อยู่นะครับสำหรับโคตรแสงกับโคตรมืดเนาะหลายคนน่าจะอยากรู้กันอันนี้คือในมุมที่ผมกลับมาเล่นประมาณ 2-3 เดือนนะกลับมาเล่น 2-3 เดือนเนี่ยผมก็พอรู้แล้วแหละว่าเอ้ยตัวไหนเนี่ยมันเป็นตัวดาวเด่นบ้างบางตัวเนี่ยผมก็ว่า มันได้มามันอาจจะเก่งอะแต่ผมไม่รู้ไงแต่ผมจะเอาพอที่ผมรู้นะแล้วผมรู้สึกว่ามันเก่งนะฮะเอามาดูที่แสงก่อนเพราะว่าแสงจะกลับมาก่อนนะฮะ เอาที่แสงนะแสงที่จะกลับมาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าตัวนี้จะมาด้วยเปล่าไอ้บาวอะไรนะบาวผู้กำกับชื่อดังเนี่ยก็เป็นแสงเหมือนกันนะฮะเนี่ยบาวผู้กำกับชื่อดังแล้วก็นี่ นะฮะบาวล็อกแล้วก็ อดูบิทผู้นำทางผมไม่รู้ว่าจะกลับมาด้วยไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวบาวบอสผู้กำกับแสงเนี่ยถามว่าดีไหมผมว่ามันเป็นทางคล้ายๆกับตัวไอ้นี่นะ คล้ายๆกับแนวบาวล็อกเหมือนกันคล้ายๆแนวบาวล็อกเหมือนกันบาวล็อกนะฮะยกเลิกอมตะแล้วก็เป็นสร้างความเสียหายนะครับหยุดยั้งยกเลิกด้านลบ6วิเนาะ ผลลัพธ์ด้านลบยกเลิก ผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะฮะมันก็เป็น skill ที่มันดีนะฮะถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนบาวล็อกไม่ใช่บาวล็อกดิบาวผู้กำกับแสงเนี่ยอันนี้ก็จะยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตีนะฮะอันนี้เป็น skill แรกอันนี้ก็จะเป็นยกเลิกภาวะอมตะสร้างความเสียหายนะครับหยุดยั้งการยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบนะฮะ ก็คือ หยุดยั้งนะฮะหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสมมุติว่าศัตรูแบบ ได้ผลลัพธ์ที่มันแบบ เป็นด้านลบของเราอ่ะเนาะก็จะไปหยุดยั้งอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรมันหยุดยั้งอ่ะนะครับผลลัพธ์ด้านหยุดยั้งการยกเลิกก็เหมือนแบบถ้าศัตรูแบบจะเขาเรียกถ้าศัตรูจะล้างอ่ะล้าง buff อะสมมติว่าเจอ ในทีมศัตรูเขามีตัวล้าง buff เนาะ buff เสียอันนี้ก็จะหยุดยั้งไม่ให้มันล้างติดประมาณนั้นนะในมุมผมที่เข้าใจนะฮะส่วนตัวละครเนี่ยน่าเอาไหมผมมองว่าผมไม่ชอบตรงที่มันเดินช้า ความเร็วเคลื่อนที่มันช้าถ้าเป็นผมนะผมตัวนี้ผมเฉยๆอันนี้ผมพูดตรงนะตัวนี้ผมเฉยๆแต่คนที่ปั้นมาก็มีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ไม่คุ้มที่จะปั้นสำหรับคนที่แบบเอ้ยมีกบน้อยอะไรเงี้ยแต่คนกบเยอะเขาก็น่าจะปั้นเหลือก็แหละแต่คนที่มีกบน้อยๆเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่สำหรับบอสผู้กำกับชื่อดังแต่มันมีความสามารถ hyper ก็คือขัดขวางแร่อยู่เหมือนกันนะฮะแต่มันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ อ่ะส่วนบาวอดูบิสนะผมเชียร์สุดใจเลยนะครับบาวอดูบิสนะฮะด้วยความสามารถไอฟาโรมันเนี่ยคือดีที่สุดแล้วมีต่อต้านพายุหิมะด้วยนะครับสำหรับบาวอดูบิสเนี่ยตัวที่ดีนะนี่เลยอดูบิสผมมองเลยตัวหนึ่งนะฮะมีไอ้นี่นะ อันนี้นะครับก็คือโจมตีครั้งสุดท้ายหาก Ranger เข้าข่ายแพ้นะครับ ก็จะติดสุ่มทักษะ1ทักษะนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทักษะ1หรือทักษะ2แล้วแต่คือส่วนตัวแล้วทักษะตัวนี้คือดีหมดเลยอัญเชิงลงศพนะมายืนอึดให้เราอีกอันนี้ก็เป็นแบบเพิ่มความเร็วเพิ่มหลบทักษะฟื้นฟูพลังชีวิต อีกนะฮะของพื้นที่นะครับก็ ผมมองว่าแจ๋วเลยนะครับแต่ได้มาก็ต้องอัพให้มันเป็น hyper max นะมันถึงจะสุดนะบาวอดูบิทนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหยุดยั้งนะครับการผลิต Ranger ให้มันช้าลงนะฮะ ผมมองว่าดีนะครับตัวละครที่น่าหาเลยคือบาวอดูบิทนะฮะตัวต่อไปเหมือนกันบาวล็อกผมก็ยังเชียร์ว่ายังใช้ดีอยู่ชอบ คืออันนี้มันเป็นต่อต้านหลงเสน่ห์นะครับอันนี้ต่อต้านหลงเสน่ห์นะต่อต้านพวกลำนำเย้ายวนอะไรพวกนี้อันนี้ก็ combo ขัดขวางแรกก็ได้นะครับ skill นะ skill damage อยู่แล้ว damage หลักๆนะฮะเพิ่มหลบทักษะอัตราการใช้ทักษะนะครับก็2ตัวที่น่าหานะสำหรับแสงนะ บาวอดูบิทนะฮะบาวล็อกเนี่ย2ตัวแล้วส่วนตัวละครอื่นๆอย่าง CEO นะ CEO มันเป็นตัวเสกใช่ไหมถามว่าดีไหมผมรู้สึกว่า CEO เนี่ยไม่ต้องคือถ้าได้มาก็ดีอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเลือกปั้นเนี่ย ไม่บาวล็อกก็อดูบิทดีกว่านะ CEO มันจะไปแพ้พวกเจมมืดเจมมืดมันจะดีกว่านะแต่ถ้าเป็นในมุมได้ก็ได้อยู่นะฮะ สำหรับตัวละคร CEO นะฮะได้อยู่แต่ผมรู้สึกว่า2ตัวนี้คุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับมาต่อกันนะฮะส่วนตัวละครเนี่ยผมมองว่ามันไม่รู้มันจะเข้าตู้มาหรือเปล่าอาจจะไม่เข้ามาเนาะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามีตัวละครแต่ถ้ามันเข้าตู้มาเนี่ย ตัวนี้ผมยังรู้สึกว่าแบบ มันเป็นตัวบินอะเนาะผมไม่ค่อยเชียร์ตัวบินเท่าไหร่มันปั้นยากเอากบไปปั้นภาคพื้นให้มันเก่งดีกว่าส่วนถ้ากบเหลือจริงๆเนี่ยตัวบินค่อยว่ากัน นะฮะหนอนแสงหนอนแสงนี่ ดีไหมดีนะผมชอบนะหนอนแสงผมเห็นบางทีมก็ใช้กันอยู่ สำหรับหนอนแสงแต่ด้วยความที่เขามีการ nerf เนาะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะในลีกไม่สูงมากนะสำหรับหนอนแสงนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะฮะบาวมายากลนะครับบาวมายากลน่าสนใจไหม ผมมองว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับบาวมายากลนะคือ ด้วยความที่แบบถ้าเราไม่ไปเน้น9ดาวคือ9ดาวแร่มันเยอะอ่ะคือข้อเสียของบาวมายากลเนี่ยมันคือแร่เยอะแต่ skill มันถือว่าดีอยู่นะมาดู skill นะฮะอันนี้ก็จะเป็นยกเลิกแล้วก็สร้าง damage นะฮะทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะฮะถือว่าดีอันนี้ก็เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มการต้านทักษะฟื้นฟูนะฮะคือ skill บาวมายากลเนี่ยมันดีแต่ข้อเสียมันคือแร่เยอะแต่ดูมาดูอดูบิสคืออดูบิสเนี่ยแร่มันไม่เยอะนี่ขนาดเป็น9ดาวมัน1,800ใช่ไหมแร่แต่มาดูบาวมายากลนะฮะ9ดาว2,400เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีลดแร่แน่นๆนะบาวมายากลถึงจะใช้ได้แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่จะได้กันแล้วแต่จะได้กันอ่ะต่อมาจะเป็นเจสสิก้านะ เจสสิก้าแสงอันนี้ นะครับเจสสิก้าแสงนี่ถามว่าได้มาดีไหมผมว่าเก็บไว้ก็ดีนะอาจจะยังไม่ต้องปั้นก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเจสสิก้าแสงทำ9ดาวได้เนี่ยอาจจะเก่งนะด้วยที่แบบความสามารถค่อนข้างครบเครื่องเนาะยกเลิกนะฮะนี่ damage ทะลุนะครับ damage ทะลุแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะนะฮะหลบทักษะของศัตรูถือว่าสวยนะอันนี้ก็จะเป็นสร้าง barrier ให้เพื่อนฟื้นฟูพลังชีวิตยกเลิกผลด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกอารมณ์แบบว่า skill มันครบเครื่องอ่ะมีทั้ง damage แล้วก็มีตัวแบบ buff ช่วยเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยคือแบบ ติดทีมไว้ก็ไม่เสียหายนะสำหรับเจสสิก้าแสงนะฮะเผื่ออนาคตได้ทำ9ดาวนะครับอ่ะส่วนโคนี่อันนี้เป็นตัวบินเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกนะว่าตัวบินผมไม่ค่อยแนะนำส่วนแซลลี่เด็กอนุบาลนี่ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันตัวบินไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำไปปั้นภาคพื้นดีกว่า อันนี้ก็เหมือนกันไม่ค่อยเจอนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันผมไม่ค่อยเจอนะไม่รู้จักเลยส่วนหมอดูนี่ ผมก็ไม่เห็นคนใช้อ่ะนะเห็นไม่เห็นคนใช้เหมือนกันหมอดูส่วนอาม่านี่ผมรู้สึกว่าแรงไม่สูงมากเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะแบบเอามาปั้นเป็น hyper เลยจริงเนี่ย hyper 240อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ตัวละครที่ผมมองว่าคุ้มนะสำหรับ Ranger แบบโคตรแสงถ้ามันกลับมาหมดนี่นะที่ผมคิดนะอันหนึ่งเลยอดูบิสนะฮะ2ก็เป็นบาวล็อกนะฮะ3ผมจะให้เป็น 3ผมให้เป็นนี่นะครับหนอนแสงได้มาก็ไม่เสียหายเก็บไว้ปั้นอนาคตได้นะครับ4ก็เป็น บาวมายากลนะฮะได้อยู่บาวมายากลแต่ก็อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องแร่ในอนาคตอาจจะต้องหาเกียร์รถแร่ดีๆหน่อยส่วนตัวที่5ก็จะเป็นเจสสิก้าแสงนะ5ตัวนี้นะครับมีบาอาดูบิท บาวล็อกนะฮะอาดูบิทบาวล็อกหนอนแสงบาวมายากลนะฮะแล้วก็จะเป็นเจสสิก้าแสงแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ครบละ5ตัวนะครับประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นโคตรมืดมากมืดมากนะฮะมาดูแสงก็ต้องมาดูมืดนะฮะอันนี้ก็เตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวผมจะมาอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูมืดกัน สำหรับมืดนะตัวละครไม่อาจจะไม่ค่อยเยอะนะตัวมืดนะฮะตัวละครที่อาจจะกลับมานะไว้อาจจะกลับมาก็ได้นะครับ แซลลี่นาฬิกานะครับอาจจะกลับมาก็ได้นะฮะอันนี้เป็นกระรอกมืดเนาะ มูเยลลี่ทำ9ดาวได้แล้วนะครับเดี๋ยวว่ากันโคนี่นักพนันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเมอรี่เนาะตัวบินเมอรี่ตัวบินมืดเจมมืดนะโอ้โหคุ้นเคยกันดีนะฮะไม้มูลนะฮะนักเรียนมูลนักเรียนเนาะมูลนักเรียนต่อต้านไว้ต่อต้านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการบินเนาะตุ๊กตามูลนะฮะอันนี้ก็จะเป็น แม่มดทำนายเสน่ห์ก็คือแซลลี่มอบินนะฮะอาริติกินะครับแล้วก็แซลลี่นะฮะแซลลี่ครูฝึกสัตว์พิสดารนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทมิโยมิอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวมืดในมุมผมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีติดทีมได้อยู่นะครับอันหนึ่งก็ให้เป็นนาฬิกาปู่แล้วกันส่วนต่อไปคือมูนเยลลี่น่าสนใจเอาไว้เคลียร์พวกด่านยากๆ ID ใหม่ๆเนี่ยมีมูนเยลลี่สบายนะครับต่อมาก็เป็นโคนี่นักพนันมือโปรเนี่ยได้อยู่นะครับแต่อาจจะไม่ต้องทำถึง9ดาวหรอกเอาเป็น hyper max ก็แจ่มละนะฮะ ความสามารถดีนะฮะส่วนต่อไปเลยที่ผมอยากได้สุดๆเลยนะครับเจมืดโอ้โหอยากได้มากชอบมากเลยนะฮะเจมืดนะเสกเป็นหินเนี่ยเปลี่ยนศัตรูนะครับให้เป็นหินเนี่ยผมชอบมากเลยนะคือแบบอยากได้มากเจมมืดรอมาอยู่เหมือนกันนะโคตรมืดก็ประมาณนี้นะตัวมืดที่น่าสนใจหนึ่งเลยของผมก็คือนาฬิกาปู2นะฮะมูนเยลลี่นะครับ3โคนี่พนันนะฮะ4ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น เจมืดนะจริงๆแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโยมิเนี่ยได้อยู่นะครับก็ด้วยความสามารถรัดแอคแท็กเนี่ยสุ่มติด skill 1กับ skill 2เนาะแต่แบบ มันอาจจะเก่าเกินไปแล้วนะฮะก็ผมให้ประมาณนี้แหละประมาณโคตรมืดแต่ก็ต้องดูนะด้วยความที่มันกลับมาเยอะนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรใช่ไหมก็เตรียมพร้อมกันไว้เตรียมพร้อมกันไว้นะครับส่วน ID นี้นะ plan ID นี้นิดนึงนะ ID นี้ผมว่าจะเก็บตั๋วไว้รอกุมภาพันธ์อาจจะไม่เปิดละนะครับคือ อาจจะไม่เปิดอาจจะเก็บตั๋วไว้รอกุมภาพันธ์ทีเดียวเลยด้วยความที่แบบว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นนะสำหรับ หีบนะครับสุ่มเดี๋ยวถ้าได้อดูบิสอย่างเนี้ยก็พอนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่น่าจะเปิดอ่ะด้วยความที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าโคตรแสงโคตรมืดเนี่ยมันรวมทุกตัวไงเราจะเปิดได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ที่ดวงอีกอาจจะต้องหมดเยอะอีกนะฮะผมเลยมองว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บไปรอกุมภาเลยดีกว่าไปจัดกุมภาอะไรกันอย่างงี้นะน่าจะแจ่มนะฮะอ่ะโอเคเนาะ มาในส่วนต่อไปนะสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือผมจะมาปั้นนะฮะทำเป็นแร่3จุดนะแบบหลายคนไม่รู้กัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือรู้กันแล้วนะเรื่องแร่3จุดเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวผมมาให้ดูนะฮะตอนนี้ผมก็มีโอกาสแล้วด้วยความที่ผมเล่นไอ้นี่เสร็จพอดีเนาะ นี่นะครับตั๋ววิ่งนะก็ได้กบมาได้ตั๋วมาอีก15ใบ ได้คัมภีร์เพิ่มแล้วก็ได้เขี้ยวมา เดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้ได้ตั๋วเพิ่มมา อันนี้ผมได้ตั๋วมากี่ใบแล้วเนี่ย มีตั๋ว46แล้วเก็บไปเรื่อยๆไว้รอกุมภาพันธ์นะฮะรูบี้ก็เก็บเหมือนกันนะไม่สุ่มละมันเกลือเกินนะ <laughs> เดี๋ยวมาข้ามมาให้มันเป็นเวล5ก่อนนะคือแบบ เป็ดห่วงยางหน้าร้อนนี่ดีมากเลยนะดีมากเลยดีมากเลยเดี๋ยวผมจะทำการรีหานะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอยากรีหารถแร่นะฮะนี่เลยมันมีรถระยะเวลาสร้าง Ranger กับรถแร่ผมต้องการรถแร่นะรถแร่มา ไม่เอารถแร่นะครับอยากได้รถแร่ อยากได้รถแร่ครับพี่ โอ้โหพลังชีวิตไม่เอารถแร่แต่ถือว่าสูงนะ 400% เลยเมื่อกี้พลังชีวิตนะฮะ โอ้ยโอ้โหต้อง400ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ผมไม่อยากได้ผมอยากได้รถแร่อะ เนี่ยดูดิรถแร่ไม่ออกเลย นะฮะอยากได้รถแร่ 16.8 ก็เอามาก่อนนะฮะอันนี้นะครับรถแร่3จุดนะรถแร่3จุดคือนี่1จุดอันนี้เรานับเป็น1จุดนะฮะ skill of 4อีก1จุดนะฮะส่วนอันนี้เป็น3จุดนะฮะอันนี้นะ1จุด2จุดนะครับและนี่ก็คือจุดที่3นะนี่คือลดแร่3จุดมันจะทำให้ประหยัดแร่ได้มากขึ้นเดี๋ยวพาไปดูกันใน PVP ลดแร่3จุดคือประมาณนี้เพราะว่าคือจริงๆแล้วเราสามารถคือทุก ID แหละลดแร่สูงสุดได้3จุดนะฮะมันไม่มีเกินนี้แหละนะฮะเพราะว่าไอ้แร่ออฟที่4เนี่ยมันไม่สามารถซ้ำกับอันอื่นได้นี่ครับมันใช้ได้แค่อย่างเดียวก็ลดแร่มากสุดก็3จุดถือว่าสวยแหละเดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะลดแร่3จุดเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะมันทำให้แบบแร่ในการปล่อยตัวมันน้อยมากขึ้นนะฮะคือเราอัพเป็น hyper max เนี่ยมันปล่อยตัวไวอยู่แล้วนะฮะเนี่ยเห็นแล้วเหลือ200เองนะฮะเอเลนผมนะฮะนี่แหละคือผมมี plan ดู ID นี้ผมจะทำลดแร่3จุดให้ได้มากที่สุดจะได้แบบปล่อยตัวเน้นปล่อยตัวเอาความสามารถ hyper ด้วยนะฮะแล้วก็เน้นแบบ เน้นปล่อยตัวเยอะๆครับพอมันปล่อยตัวเยอะเดี๋ยวมันก็เป็นกองทัพอ่ะเดี๋ยวก็ชนะได้เองแหละนะฮะไม่ต้องไปเน้นอึดเน้น damage อะไรขนาดนั้นนะฮะอันนี้ดู โอ้แต่เราโดนหยุดเยอะมากเลยนะจะชนะได้ไหมเนี่ย โอ้โห หยุดแบบหยุดจัดเลยนะฮะหยุดเกินไปนะฮะ ผมโดนพัดมาแล้วนะเดี๋ยวเราพัดกลับไปบ้างนะฮะ กระตุกต้องขออภัยนะฮะ โอเคไป โอ้ผมโดนแบบไอ้นี่ยับยับเลย ผมโดนยับยับเลยนะ skill นะเอามาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหเนี่ยเจมมืดเนี่ยมันเกรียนมากเลยนะเสกเป็นหินเนี่ยผมชอบมากเลย <laughs> แต่คืออาจจะไม่เปิดหรอกมันไม่ออกง่ายๆแน่นอนอ่ะเจมมืดอ่ะในมุมผมนะเลยไม่เปิดดีกว่านะครับ เก็บไว้ดีกว่านะครับนี่นะฮะ เห็นไหมว่าการเล่นเนี่ยมันจะปล่อยตัวได้ smooth ขึ้นไม่ว่าเราจะเจอพวกเพิ่มแร่อะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราปล่อยตัว smooth มากขึ้น อันนี้แหละคือข้อดีนะฮะข้อดี อ่ะโอเคเรียบร้อยนะเล่นให้ดูกันเกมหนึ่งเรียบร้อยแล้วผมทำแร่3จุดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะได้ตัวหนึ่งแล้วเอาดีใจอยู่เหมือนกันนะฮะก็ถือว่าทำให้ทีมผมมันน่าจะเก่งได้มากขึ้นก็มี plan ว่าอนาคตก็น่าจะไต่กันยาวๆอยู่เหมือนกัน ID นี้นะครับจะปั้นกันยาวๆเลยนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีนะครับ